Deployed.
Hellfire enlivens Higanbana.
สวยนะครับ
Burn and bloom.
มาละค่ะ
Just let go!
ยิงเหรอฮะ ไว้ไอ้อ้วนมา ไม่โดน ไม่โดนจ้า เอาดิทำไม
私に加護を。
ทำไม ทำไม ทำไมล่ะ ระวังโดนดึงนะ เออ ใจเย็นเย็นค่ะคุณพี่
私に加護を制圧する。
ทำไม
แต่ว่า
หรือว่า จะสู้เธอ
Move on.
เกิดอะไร
ไม่ได้ใช่ ไหม
That's all you can do.
อ้าว
ไม่ได้
That was
อะไรอ่ะ
เหลือนิดเดียวเองไม่ฆ่ามัน หนึ่งที
今夜は月が綺麗ね。
ไม่ได้แล้วมันรีเลือดแล้วช่างเถอะ
โอ้ย
บาย เคอันนี้เฮ้ยอันนี้แบบคนตามล่าหยิกคนนี่เต็มเลยเธอฮะคืออะไรอ่ะ ใครวะ
制圧する。I
หมายถึงอะไร
ตายว่ะ
always remember my enemies.
อ่ะ
There is much I've learned from them.
โอ้โห
พูดถึงอะไรอยู่หรอ
โอ้โห เยอะ
อุ๊ย แรงมากแป๊บนึงนะ
อะไรกันโหดขนาดนั้น
ได้ปะเนี่ยไม่ไปแล้วนะ อ๋อมันใช้ skill หนึ่ง
制圧する。私に加護を。
หนึ่งนะขอบคุณที่กดใจเฮ้ยน้องไม้ป่า
Face the power of
น้องไม้ป่ายังไม่นอนหรอ
赤影の力。
ระวังนะ ให้แจ้งเดือนหรือว่าไม่ไลายมันสัญญาว่าอะไรก็ไลายแหละ อู้
พังไปแล้วนะ
เลิศมาก teamwork teamwork จัดตรงห้ามให้ไปเลยเต็ม10
ช่วยไม่ได้
เออ
ช่วยไม่ได้จริง
ไดโนเสาร์ออกมาแล้ว
Will not succumb to nightmares.
กูกรี๊ด
ต้อง save ตัวเองเหมือนกัน
ไดโนเสาร์ออกมาแล้วนะ
เพราะโดนไปแล้ว
ไดโนบาร์มาแล้วค่ะ อ่า <laughs> อะไรอ่ะเล่นไม่ได้เลย อ่ะ
You don't need to reach the pinnacle to bloom,
โทษใครได้บ้าง
Hanabi.
เออเลิศ เอาอีกเออเออเออ
เยอะ
อะไรอ่ะ
Withered and broken.
เฮ้ยขอบคุณหัวใจส้มด้วยนะ
The shore is never as far away as it seems.
ขอบ คุณค่ะน้องแม่ป่า วันนั้นฉันไปเที่ยวกลางคืนพอออกจาก กับ มัน
นะ
ดันมีคน นะแป๊บนึงนะ
私に加護を。
โอเคอ่านต่อได้ มีคนตีกันแต่นางคนนี้นางก็มีเรื่องกับคนที่ตีกันแล้วนางก็คุยกับ เคียร์ที่มีเรื่องตอนแรกอ่ะแหละอ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคเข้าใจละ
今夜は月が綺麗ね。
แม่โอ้ย
เรียบร้อย มา
บนระวังมันไปเต่าแล้วมันน่าจะไปเต่าแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วมั้งอุ้ยอุ้ยไม่ตาย
มันตีเต่านะเราอย่าลืม ไว้กัน
โอ้ทุเรศหาย
But
ขอบคุณที่กดใจด้วยนะ
not anymore.
ไหลมาเอาเลย
ทำไร ว่าฉันจะไม่สู้กับแกเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
ตุยไปด้วยกันเลยไป
I
เขาเป็น
won't get lost.
เก็บกด ขอบคุณที่กดใจด้วยนะ
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไหน ไม่ทันแล้วล่ะ
เออเลิศ
Not succumb to nightmares.
ทีนี้นางไป จีบพ่อมาลุมตีเป็นแก๊งเลยเธอแล้วมีคนอัดคลิปตอนตีกันคมวงในเขาเลยสงสารคนที่โดนลุมอ๋อ ทำไมพี่ๆอยู่ในวงการแบบนี้น่ากลัวมากอย่าเอาตัวเองไปละรู้ป่ะอันตราย น่ากลัวมาก
ไปไปมั่ว
เดี๋ยวตีไดโนเสาร์แบบหนึ่ง
ระวัง ไม่เงี้ย
ไดโนบาร์
ก่อนทีนึง ไป ดีไหมเยี่ยม
Just let go!
อืม มา เขาเลยตามล่านันนี่แล้วเจอแล้วเพจ
The moon is my best companion.
ตลาด ล่าอะไรก็เอาไปลงเต็มเลยเหรอ สยองมาก ขอบคุณที่กดใจด้วย นะ
We forge ahead together, like two parallel lines.
ขอบ โดนอะไรไม่โดนเลย เอาเลย เอา ถึงจะตุย
โอ้
ยังอันติดไม่โดนนะเมื่อกี้อ่ะ จริงเหรอ
ไง
หมายถึงเรื่องอะไรอ่ะ มาถึงเรื่องอะไรจริงเหรอ
โอ้โหแทงเรื่อยหายหายตัวแทง
Succumb to nightmares.
สวัสดีมิ้น ก็เมื่อก่อนที่บอกไงว่าเคยเกเรแต่ฉันก็ไม่ได้อะไรแล้วแหละแค่รู้จักคนวงอ๋อโอเคเข้าใจแล้วยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ที่พูดเมื่อกี้ลืมละ พูดอะไรไปก็ไม่รู้
Higanbana knows what I deserve. You don't need to reach the pinnacle to bloom.
พูดไปเรื่อยละ
Hanabi.
สติไม่มีแล้ว มี ล่า สู้ได้สู้แครี่เขาได้อะ
You destroyed a turret.
โอ้โห
เอาล่างต่อ ประเด็นคือ รอคนเล่นอินี่มานานมากสะใจสุดอ๋อ พอมีคนเล่นให้แล้วก็เลยสะใจ
Fear. It drowns you in the dark river of your mind.
อย่างนี้นี่เอง ว้ายจะสู้ได้ไหม
มาก
นิดนึงคนเตะตุยก่อน
I won't
เขาพันใจแล้วไปได้โอเค
lose.
bye bye ค่ะมินหวาย นิดเดียวเองอ่ะเกือบ double kill triple kill แล้ว ไม่ได้เอาเลนกลางเลยค่ะเอาเลนกลาง รู้สึกว่าเกมนี้ carry สำคัญอยู่นะ เป็นตัว damage
I will not succumb to nightmares.
กำลังวิ่งค่ะกำลังวิ่ง เขาก็แล้วเห็นเขาสู้กันไหม เธอมานั่นตีป้อม
Destroyed a turret.
ดู map นี่นี่นี่ เดี๋ยวเหอะ ตายหาหมดแล้วเพื่อนอ่ะตายหมดแล้ว นั่นตีป้อม
Burn and bloom.
ไม่ช่วยเพื่อนเลย
อ้าว วนก็ได้อยู่
เพื่อนบอกกูกรีดแล้วนี่ไฟฟ้าช็อตอื้อ
Slain.
โอ้ยเบื่อ
ก็ทำถูกแล้วไม่
กูจะเป็นไดโนเสาร์แล้วเนี่ย ดูแมปด้วย อีบ้านี่
ป้อมถูกแล้วไง ไอ้ตายไหมล่ะทีเนี้ย
มาเถอะ ทำช็อกโกแลต แม่นั่นตีป้อม เพื่อน บวกกันหัวฟูมาก
I will not succumb to nightmares.
ใช้เวลาไหมฮะ ใช้เวลาไหมคะ มาค่ะละ
โอ้โหใจเย็นไม่ได้เลย
มา
เฮ้ย ดึงให้ก่อนเลย
私
นี่ไง
ได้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  ขอบคุณที่กด ขอบคุณของขวัญด้วยนะเหมียวเหมียวเหมียวอ่ะ ได้อยู่
โอ้โห
อันนึงนะ
โอ้โห ระวังมันต่อยนะ
ขอบคุณค่ะ ตีป้อมค่ะ ไฮโลค่ะบวกค่ะ2-1 ยังสู้ไม่ได้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ
เออหัว 2-1 2-1 2-1
I'm not fixated on winning.
ไป3-1ไป
เอ้ย
3-1ไป
ไว้ไอ้อ้วน
โดนดึงไปแต่โดนดึงไป
ไอโดนนะ ลาก่อนนะคะคุณพี่ไว้เจอกันใหม่ ไปละจ้า
ที่ผิดตรงไหนเนี่ย
อะไรพูดอะไร มึงกันอะไร แป๊บนึงนะเอาป้อมบนก่อน
ไปไป
เล็กขีดนอนยังลิกขีดหรอน่าจะนอนตุ๊บๆอยู่ทำไมอ่ะน้องไม่ไปอยากดูเหรอ
私に加護を。
เฮ้ยโดน ไปโดนทีบ
ได้ครับได้
Live on.
ไปดูด
อะไรอะไรไอ้อ้วน
แล้ว ตอนนี้
เก่งมากมาก ทำไมทำไม เขาเก่งเหรอไปไหน
โอ้ ไดโนเสาร์มาแล้วมาแล้วไดโนเสาร์กูมาแล้ว
ตีป้อมตีป้อม
อีกสามครับ
You win some,
อยาก เห็นภูมิแต่นอนแล้วไม่เป็นไร
you lose some. Now I understand.
ปลุกได้ ปลุกมันตื่นขึ้นมาทำงานแบบหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวใกล้เลิกอะไรเดี๋ยวอุ้มให้ดู ให้มันทำงานบ้าง นอนอย่างเดียวเลย
私に加護を。
โดนตบ ลิขิตไม่ตบลิขิตเขาต้องยอม ทีประมาณว่าแกงเยอะเลยทำ
ไม่ไหว
เอาหารู้
Lusting for power
ไม่ว่า คนที่รู้จักคนเยอะคือคนที่มันรู้อ๋อ
makes me 私に加護を。
มาแล้ว
Withered and broken. In the name of a scarlet.
ได้ได้ได้
ก็
มาแล้วขอบคุณที่กดใจด้วยนะ
วนมาดิ
เอากลางกันเถอะ
Fear. It drowns you in the dark river of your mind.
ระวัง ไปดูดนะ
ไม่เป็นไรค่ะ มัน skill ไม่กว้างอ่ะเคยอันนั้นละ
Dazzling, but dangerous.
ไปไหม
ระวังโดนต่อยอ่ะ
Burn and bloom.
ต่อยหน้าสั่น นี่ไปกับหลอดแล้วเล่นกับหลอด
อะไร
私に加護を。
เฮ้ยฟังกูโดนแล้ว
Wilted so soon.
ไม่ได้ทำเนี่ย
ยังไม่ตุยค่ะ มันดูดเลือดฉ่ำมาก เรียบร้อย ป้อมบนค่ะป้อมบน
มานาหมด
ทำตามคำสั่งค่ะ
ไม่ไหว
ทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นอ๋อ
ตีป้อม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  ตีป้อมเร็ว
ตุยละโอเค
I won't get
วอ
โอ้โห
วอ
เล่นตัวนี้ชนะเหรอวะเนี่ย
วอมัน วอมันเอ้ยหวัดดีน้องบูเช่